ผญาบทที่หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง บทที่หนึ่งผญาเพิ่นเว้าไว้ว่า โทโสโมโหนี่หากพาโตตกต่ำ ให้คอยคิดคอยเว้าจ๋าต่านให้ม่วนหู ผญาในบทนี้เพิ่นก็เว้าถึงเรื่องปุถุชนคนเฮานี่เนาะ ซึ่งเป็นสัตว์สังคม นิยมอยู่กันเป็นหมู่เป็นเหล่า มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน เมื่อคบหาสมาคมกัน ความหักความโลภความโกรธความหลง มันก็ต้องเกิดมีขึ้นเป็นธรรมดา โฟกัสมาที่อารมณ์โกรธหรือว่าอารมณ์โมโหโทโสนี่เนาะ ส่วนใหญ่ของปุถุชนคนเฮา คันไผเกิดมีอารมณ์นี่ขึ้นมาแล้ว กะสิมักควบคุมโตเองบ่ได้ คันคู่กรณีใจเย็น หลบเล่นหนีไป กะค่อยๆแล้วไป สงบลงดอก แต่ถ้าหากว่าขิงกะล่าข่ากะแลง พี่น้องท่านผู้ฟังกะคิดเอาโลด จินตนาการเอาโลดว่าอิหยังสิเกิดขึ้น สาดน้ำมันเข้าใส่ไฟ ความหายนะเกิดมีแน่นอน นักโทษอยู่ในเรือนจำต้องถูกจับกุมคุมขัง ก็เพราะว่าความโมโหโทโสนี่ละ มีจำนวนบ่แม่นน้อยๆนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะปัจจุบันวันนี้ ที่ผู้คนห่างไกลศีลธรรมกันหลาย กายเครื่องศาสนาของพระสมณโคดมมาแล้ว ก่อนที่สิเข้าสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตร ยุคมิคสัญญีกะสิมีมาก่อนนะครับพี่น้อง อันนี้กะสิวุ่นวายพ่ายเมกัน พุ่นละครับปลายปลายท้ายๆ หลังจากที่ศาสนาพุทธของพระสมณโคดมสิ้นสุดไปหันหลัก ตอนนี้ก็เดินทางในครึ่งหนึงแล้วเนาะ ห้าพัน ปี ตอนนี้ก็ได้ สองพัน ปลายแล้ว ฉะนั้นผญาภาษาอีสานตรงนี้เพิ่นจังเว้าไว้ว่า โทโสโมโหนี่หากพาโตตกต่ำ ให้คอยคิดคอยเว้าจ๋าตานให้ม่วนหู ผญาบทต่อไปเนาะพี่น้อง ผญาเพิ่นว่า ซื่อว่าความตายนี่แขนข้อทุกบาทย้าง ไผกะแขวนอ่อนตอนเสมอดามดังกัน ก็อธิบายว่าความตายนี่มันเป็นสัจธรรม เป็นความจริงของโลก ทุกชีวิตที่เกิดมา บ่ว่าคนสัตว์ก็ต้องตกอยู่ในวัฏวนหรือวัฏสงสาร อันได้แก่เกิดแก่เจ็บตาย บ่มีไผหลีกหนีพ้น เพียงแต่ว่าสิต่างกันตรงช้าหรือเร็วเท่านั้น หนุ่มสาวเฒ่าแก่สะแลวัยก็มีสิทธิ์ตายได้ทุกเวลา ส่ำผญาเพิ่นว่าแขวนคอทุกบาทย่าง ก็หมายถึงทุกย่างก้าวที่เฮาย่างไปเดินไป มีความตายติดตามโตเฮาไปตลอด ขออย่าได้ประมาทขาดสติก็แล้วกัน บางคนเพิ่นว่ากินนั่นกินนี่ กินแล้วสิมีอายุยืน เรียนมนต์นั่นเรียนมนต์นี่ เรียนแล้วสิมีความเป็นอมตะ หรือว่าเป็นมนุษย์อมตะ คันไผได้ยินแนวนี้ก็ขอให้พิจารณาเบิ่งว่า พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ขีณาสพ พระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณวิเศษ มีอภิญญาญาณ ถามว่ามีผู้ใดแน่ที่เพิ่นบ่อยู่ในกฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์ หรือกฎเกณฑ์ของสามัญลักษณะ อนิจจังทุกขังอนัตตา คิดเบิ่ง ประการต่อไป คิดเบิ่งว่าพระมหาจักรพรรดิ พระมหากษัตริย์ มหาราช ชนทุกชาติทุกภาษา อยู่ปราสาทราชวัง หรืออยู่ในดงในป่า ตามเงื้อมตามผาตามถ้ำ ดำน้ำหนีลงไปในเมืองบาดาล มีไผบ่หนีความตายไปพ้น ความเชื่อความเห็นที่ถูกต้องทางพระพุทธศาสนาน่ะ เพิ่นเชื่อว่าบาปบุญมีจริง นรกสวรรค์มีจริง ตายแล้วบ่สูญ พ่อแม่มีบุญคุณจริง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่ยึดกฎแห่งกรรมเป็นสำคัญ บ่ได้ยึดติดโตบุคคลหรือพิธีกรรมเป็นสำคัญ ยึดกฎแห่งกรรม ไผเฮ็ดกรรมใดก็ได้รับกรรมนั้น อย่างเช่น ผู้เฮ็ดดีก็ได้รับผลดี ผู้เฮ็ดชั่วก็ได้ชั่ว จั่งซี้เป็นต้นครับพี่น้อง